วันที่ 31 ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ แปดสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ การอำนวยพรจากอันผิงไท่ คำว่าอันผิงไท่มาจากเนื้อหาในคัมภีร์ เต้าเต๋อจิงบทที่ สามสิบห้า ที่ว่า เข้าใจและพลิกแพลงใช้เต๋าที่ยิ่งใหญ่ได้ คนทั่วหล้าพึ่งพา ไม่มีอันตรายจึงสงบสุข อันผิงไท่เป็นตัวแทนของพลังที่สร้างสรรค์ กว้างใหญ่ไพศาล และสมดุลที่ปรากฏเป็นจริง อันผิงไท่เป็นตัวแทนจิตของตัวมนุษย์เอง และเป็นตัวแทนพลังคำอำนวยพรของฟ้าดินที่มีต่อมนุษย์ อันผิงไท่ยังเป็นตัวแทนของเราในการสำนึกบุญคุณต่อสรรพสิ่งในฟ้าดิน ประเทศชาติ มหาชนในสังคม บิดามารดา ตลอดจนชีวิตของตนเอง ขอขอบคุณที่ท่านเข้าร่วมกิจกรรมการแบ่งปันประสบการณ์ อันเป็นสาธารณประโยชน์ ในการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์ เต้าเต๋อจิง และขอคารวะต่อสี่ปรองดอง ขอบคุณที่ท่านอาศัยการอ่านคัมภีร์ เต้าเต๋อจิง มาแสดงความรู้สึกในจิตใจต่อครอบครัว ประเทศชาติ ทำให้ชีวิตเบ่งบาน และรับใช้สี่ปรองดอง การอ่านคัมภีร์ เต้าเต๋อจิง หากอยากได้พลังมากยิ่งขึ้น ต้องเน้นย้ำคำว่าจริง คือ ศึกษาจริง ทำจริง พูดจริง ฝึกฝนจริง และพิสูจน์จริง เอาแต่พูดไม่ทำ จะเป็นการผิดต่อร่างกาย มีเพียงการศึกษาประยุกต์ใช้จากการรับรู้กฎแล้วปฏิบัติ และรับรู้อีก ปฏิบัติอีก จึงจะก่อเกิดเรื่องราวแห่งการตื่นรู้ที่เปี่ยมด้วยความรักและสำนึกบุญคุณ จึงจะเกิดบุญกุศลอันสว่างไสวจากการปฏิบัติคุณงามความดี จึงจะสร้างความอบอุ่นให้แก่สังคมและชีวิต เตือนสติชีวิต สร้างสรรค์พลังแห่งการศึกษาประยุกต์ใช้ให้ชีวิต ในใจเราจึงจะเปี่ยมด้วยการอุทิศความรักแบบอูเหวย ให้ชีวิตประสบความสำเร็จทุกประการได้ เราขออัญเชิญท่านทั้งหลายเข้าร่วมกิจกรรม การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง แบ่งปันประสบการณ์ด้วยจดหมายเดือนละฉบับอย่างต่อเนื่อง การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง มาจากการปฏิบัติและการตื่นรู้ที่ประสานการรับรู้กับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว กายใจเป็นหนึ่ง และรวมฟ้าคนเป็นหนึ่ง ในแต่ละวันยังอาจจะมองไม่เห็นความแตกต่าง ในแต่ละเดือนก็ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ในแต่ละปีจะยิ่งเห็นผลปรากฏชัดเจนขึ้น แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นัก แต่หากกลับมาดูกันใหม่ ทุกๆห้าปี จะเห็นทางด้านระดับความคิด และสภาพทางจิตใจ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายมหาศาลเลยทีเดียว เมื่อเวลาผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี แล้วค่อยมองดูอีกที ก็อาจจะรู้สึกเหมือนชีวิตได้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยทีเดียว ขอให้การอำนวยพรอันผิงไท่จงแผ่สิริมงคล และอิสระเสรีอันยิ่งใหญ่แด่ท่าน ขออำนวยพรให้ผู้ที่ติดตามการชี้นำด้วยภูมิปัญญาจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิงอย่างต่อเนื่อง โดยศึกษาจริง ทำจริง พูดจริง ฝึกฝนจริง และพิสูจน์จริง และได้เติบโตเป็นวีรชนที่ติดดิน และแพร่ขยายไปทั่ว ท้ายนี้ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายอีกครั้งว่า จงมีสิริมงคลไปทุกเรื่อง และจงโชคดีต่อเนื่องไม่ขาดสาย อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด